มาถึงในช่วงท้ายนะครับกับเบรกที่ 3 รายการต้นเครื่องนะฮะวันนี้พามาชิมกันอยู่ที่อำเภอธวัชบุรีก๋วยเตี๋ยว talumball นะครับแน่นอนเราก็ต้องมาคุยกับเจ้าของร้านนั่นคือพี่เต่าที่นั่งอยู่ตรงข้ามต้นอยู่แล้วนะครับพี่เต่าพูดถึงในส่วนของก๋วยเตี๋ยว talumball มันมีที่ไปที่มายังไงถึงได้มาเป็นก๋วยเตี๋ยว talumball เพราะชื่อมันก็แปลกอยู่ละ
ก็ มันหลายๆอย่างไงคะรวมกันก็จะเป็น ส่วนมากบางทีเราทานก๋วยเตี๋ยวหมูก็จะเป็นหมูใช่ไหมคะไก่ก็จะเป็นไก่นะคะเราก็เอามาผสมผสานกันนะคะคือหมูกับไก่นะคะ
อ่าฮะ
อันนี้จะเป็นน่องไก่นะคะ
อ๋อนะฮะ
แล้วก็จะเป็นซี่โครงค่ะ
ซี่โครงหมู
ค่ะแล้วก็จะมีตับนะคะแล้วก็จะมีเอ็นไก่นะคะ
นี่ มีเอ็นไก่ด้วย
ค่ะรวมกันแล้วก็มีเนื้อสดนะคะแล้วมีลูกชิ้นนะคะละมันก็รวมกันหลายๆหลากแล้วก็น้ำเนี่ยจะเป็นน้ำที่เข้มข้นนะคะเป็นน้ำตกจากเนื้อนะคะไม่ใช่จากเลือดนะคะ ใช่ไหมคะมันจะมีความหวานค่ะหวานของ
เหมือนในรายการตอนที่เราถ่ายเนี่ยคือน้ำมันข้นมาก
ค่ะ
ไม่ใช่น้ำจากเลือด
ไม่ใช่ค่ะ
แต่เป็นสูตรของทางร้านเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้พี่ไปชิมมาจากร้านไหนซื้อแฟรนไชส์มาหรือว่าเป็นอะไร
เปล่าค่ะเปล่าค่ะเป็นแบบว่า เดิมทีก็น้องๆที่ทำงานค่ะก่อนก็ทำทานกันชอบทานก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ
ครับ
ทำทานกันเขาจะเป็นสูตรของก๋วยเตี๋ยวเรือปทุมอยู่แล้วนะคะและนี้พอทำทานเราก็ชอบเราก็มาพัฒนานะคะจริงๆมันเป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือของปทุมธานีนะคะแต่เราเอามาทานแล้วเราก็มาพัฒนาสูตรของเราเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านก็คือเราจะใส่เข้าไปหลายๆอย่างนะคะแล้วทีนี้พอใส่หลายๆอย่างน้ำจากไอ้พวกเนื้อทั้งหลายแหล่ที่มันออกมาเนี่ยนะคะมันตกออกมาเราก็จะเอามารวมกันนะคะเป็นน้ำซุปนะคะ
ครับ
เคล็ดลับพิเศษก็คือเวลาทำเนื้อของมันต้องสดนะคะแล้วก็แช่น้ำแข็งก่อนค่ะ
ครับ
แช่น้ำแข็งเพื่อให้
น็อกฟรีซมันไว้
ใช่ค่ะนะคะแล้ว ทุกอย่างเนี่ยมันจะนุ่มนะคะอย่างเป็นพวกตับพวกเนื้อสดเนี่ยค่ะเราจะแช่น้ำแข็งพอแช่น้ำแข็งเนื้อมันจะตกน้ำเลือดมันจะตกออกมาเราก็เอาน้ำเลือดของเนื้อนะคะ
อ๋อ ครับ
เอามาปรุงเป็นน้ำซุปอีกทีหนึ่งมันจะได้เข้มข้นขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่เลือดเหมือนพวกก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วไป
ใช่ค่ะมันจะคาวถ้าเป็นพวกนั้นแล้วมันจะไม่หวานนะคะ
อร่อยจริงๆนะฮะใครที่แบบว่าเป็นคนชอบติดก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเราต้องใส่แบบว่าเลือดราดลงไปเนี่ยนะฮะอันนี้เนี่ยเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือแต่มันไม่ใช่แบบไม่ได้เชิงก๋วยเตี๋ยวเรือ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ย
แล้วก็
นี่มาจากกรุงเทพด้วยต้องสั่งจากกรุงเทพลูกชิ้น
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะว่าที่สำคัญนะคะขั้นตอนเวลาเราทำนะคะ
กรุบมาก
ก็คือน้ำ พริกดองนะคะหมายถึงเราต้องเอาพริกสดมาคั่วก่อนน้ำส้มพริกดองที่เราจะใช้ปรุงนะคะ
ที่ผสมอ่าฮะ
เมื่อกี้ที่เห็นนะคะ
ครับ
ตอนที่เราจะทำน้ำซุปเนี่ยนะคะเวลาเราทำเสร็จแล้วสังเกตนะคะเวลาเราลวกเสร็จแล้วเราก็จะเสด็จน้ำแล้วเราจะไปจุ่มน้ำซุปอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะเพื่อให้น้ำตัวน้ำซุปเนี่ยเข้าไปในเส้นค่ะ
ใช่ใช่
มันจะอมกันในเส้นแล้วมันจะกลมกล่อมใช่ค่ะแล้วเสร็จแล้วเวลาเราจะปรุงเนี่ยเราจะปรุงอีกทีนึงเหมือนน้ำตกที่อย่างที่พูดกันตอนแรกใช่ไหมคะ
อมในเส้น ใช่ครับ
แต่ว่าเราจะขาดไม่ได้คือผักชีฝรั่งนะคะใส่ผักชีฝรั่งมันจะหอมตัด
อืม ใช่หอมหอมจริงด้วย
กับกลิ่นเนื้อนะคะ เนื้อนะคะแล้วก็จะเป็นเราจะไม่ใช้ผงชูรสนะคะที่เห็นเป็นสีน้ำตาลก็คือเป็นน้ำตาลทราย
เป็นน้ำตาลทรายแดงปะฮะ
ใช่ค่ะน้ำตาลทรายแดงที่มันไม่ฟอกกันนะคะแล้วก็จะเป็น น้ำส้ม พิเศษของเราก็คือน้ำส้มเนี่ยเราเอาพริกสดมาคั่วแล้วก็จะหมักไว้3วัน
หมักน้ำส้มสายชูตัวนี้
ใช่ค่ะจะหมักไว้3วันแล้วค่อยเอามาปั่นเพื่อจะมาทำน้ำพริกดองเพราะว่า
โอ้ กว่าจะได้
ใช่ค่ะเพราะว่าความหอมของพริกเวลาเราหมัก การน้ำส้มสายชูเนี่ยนะคะมันจะเข้าไปข้างในไอ้น้ำพริกดองเนี่ยจะเข้าไปในน้ำตัวมันจะกลมกล่อมมันจะออกมาแล้วมันจะหอมอะค่ะเวลาเรามาปรุงอะ
อืม เราได้เติมน้ำตาลในน้ำส้มสายชูหรืออะไรไหมครับหรือว่าน้ำส้มสายชูแท้ๆนี่มาทำกับพริกที่เรา
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ใช่ค่ะน้ำ ใช่ค่ะแล้วก็เราก็หมักดองไว้ประมาณ3วัน
นั่นไว้ โอ้โห
นะคะแล้วเราก็ค่อยเอามาปั่นนะคะแล้วรสชาติมันจะเข้มข้นพอดีโดยที่เราไม่ต้องใช้ผงชูรสนะคะ อย่างที่เห็นนะคะก็คือไม่มีผงชูรสตรงนั้น
ครับ
เราก็จะเน้นเพื่อสุขภาพค่ะ
สังเกตดูนี่ต้นน้ำจะหมดแล้วอ่ะที่เต่าคุยไป <laughs> อร่อยจริงอ่ะ
นะคะ ก็ มันเข้มข้นค่ะนะคะ
อืม
มันก็จะมี มันจะมีหลายนะคะแล้วเราจะสั่งเป็นแบบจะมีเส้นเล็กเส้น บะหมี่หมี่ขาวนะคะอย่างที่แล้วก็เส้นมาม่าเราจะมีอยู่นะคะ
ครับ อืม ก็จะมีแบบเมนูอย่างนี้ให้ทานแบบทุกวันแล้วยังไงแบบ
ค่ะ ค่ะมีทุกวันค่ะ
แล้วอย่าง
แล้วก็เมนูต่อไปก็คือจะเป็นสเต็กนะคะ
ไปทางสเต็ก
สาลองทานสเต็กดูนะคะสเต็กเนี่ยก็จะเป็น ทีโบนอย่างที่ว่านี่ค่ะจริงๆร้านเราเนี่ยก็จะทำเป็นสเต็กหมูอะค่ะนะคะแต่นี่จะเป็นทีโบนนะคะ
อืมอืม
ค่ะ
ผมบอกนิดนึงนะครับว่าเออชิ้นนี้พี่เต่าขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ชิ้นนี้230ค่ะ
230 บาทนะครับ
ค่ะ230 ค่ะ
โอ้แต่จานเบิ่มเลยอ่ะ
ค่ะเพราะว่าเนื้อเนี่ยจะใช้เนื้อแบบอย่างดีอะค่ะแล้วมันจะนุ่มนุ่มนะคะ
คือ
ต้องทานกับซอสค่ะ
เนื้อที่หมักไปยังมีกลิ่นพริกไทยแล้วซอสที่
ค่ะ
พี่เต่าราด ตอนสุดท้ายเนี่ยนะ
นั่นแหละค่ะตรงนี้แหละค่ะความอร่อยของมันนะ
ตรงเนี้ย อร่อยจริงๆเป็นสูตรของทางร้านเลยนะเพราะว่าหลายคนก็ไปกินร้านอื่นมาก็มีเยอะแยะแต่ผมการันตีอย่างหนึ่งว่าคุณต้องมาลองกินสเต็กแล้วก็ซอสสูตรของที่พี่เต่าทำนะฮะจะได้อีกหนึ่งอรรถรสของการทานสเต็ก โอ้ยอร่อย <laughs> มีเยอะละลานตาไปหมดแล้วอย่างทำไมร้านมีขายส้มตำด้วยฮะ
อ๋อ ลูกค้าค่ะปกติอ่ะเราก็จะไม่ทำแล้วค่ะแล้วเสร็จแล้วก็กะว่าคิดเมนูนี้ขึ้นมาเป็นแบบ จะขายเสาร์อาทิตย์ค่ะเป็นวันสำหรับวันครอบครัวค่ะ
อ๋อ ส้มตำนี่เฉพาะมีวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เวลาครอบครัวเข้ามาทานกันอยากมีส้มตำด้วย
ค่ะบางทีบางคนถามว่ามีส้มตำไหมเราก็ทำตำเพื่อ เอาใจลูกค้านะคะ ใครอยากทานก็จะทานได้คือไม่ได้เปิดเป็นแบบว่าขายส้มตำแบบเยอะแยะอย่างนั้นค่ะ
ไม่ใช่มีปิ้งกึ่งปิ้งไก่อะไรไม่ได้มีนะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะจะทานเล่นๆกันค่ะ
อ่ะ สองเมนูนี้มีตำไทยด้วย
นะคะ ตำไทยค่ะก็ใส่ตำไทยก็จะเป็นใส่กุ้งอะนะคะใส่กุ้งจะมีตำไทยนะคะ
มีกุ้งแห้งด้วยฮะ
ค่ะรสชาติจะ
อืม
สั่งได้ค่ะนะคะ
เด็กทานได้เลยแหละ
ค่ะ
อันนี้จัดจ้านสำหรับผู้ใหญ่โดยเฉพาะเลยนะ
ค่ะ
อืมเจ๋งมากแล้วมาถึงตัว
ก็จะเป็นตัวต่อไปก็จะเป็นสปาเกตตี้สปาเกตตี้ที่ร้านเราจะมี2อย่างก็จะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่ากับสปา ซอสค่ะวันนี้จะทำซอสมาให้ดูนะคะสำหรับแบบว่าแบบ
อืม
ถ้ามาแบบก๋วยเตี๋ยวเรามันรสชาติมันจัดใช่ไหมบางคนบางทีเด็กมาอาจจะไม่ชอบก๋วยเตี๋ยวนะคะ อาจจะสั่งสปาเกตตี้ได้นะคะมันที่ทำเพราะว่าเหมือนครอบครัวมาก็อยากให้มารวมกันอย่างเงี้ยค่ะใครไม่ทานอย่างหนึ่งก็จะมีอีกแบบหนึ่งให้ค่ะ
ครับ อีกอย่างหนึ่งให้ทานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็เลยจะเป็นคาโบนาร่ากาเป็นซอสมานะคะซอสก็จะเป็น
ครับ
รสชาติก็จะเป็น เหมือนคนไทยอีกค่ะรสชาติจะไม่ใช่สไตล์อิตาเลียนนะคะ
ก็คือให้ไทยทานได้เนี่ย
ขอบอกนะคะว่า ใช่ค่ะถ้าเป็นของที่เนี่ยนะคะรสชาติจะเป็นของคนไทยต้องมาชิมดูก่อนนะคะรสชาติเราจะไม่เหมือนของต่างชาติค่ะ
ครับ ครับ
ปรุงแบบ ที่เราทานได้นะทานได้จริง
ใช่เน้นๆให้แบบว่า ถูกลิ้นถูกปากคนไทยเพราะว่าถ้าเป็นของสไตล์ฝรั่งแบบแต๊ๆเนี่ยนะมันอาจจะมีอาการคนไทยอาจจะพูดว่าคำว่าเลี่ยน
ๆใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนไทยที่ไม่ถูกหัดอาหารฝรั่งนะก็จะมีคำว่าเลี่ยนออกจากปากบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นสไตล์ต่างประเทศก็จะเป็นคาโบนาร่าค่ะตอนนั้นมันจะเป็นครีมนะคะ
อืมครับ นะฮะ
แล้วก็เมนูต่อมาก็จะเป็นซุปนะคะจะเป็นซุปข้าวโพดนะคะซุปข้าวโพดนะคะ
เออเป็นข้าวโพด
เป็นซุปครีมข้าวโพดนะคะอันนี้ก็ทำจากพวกครีมกับนมทั้งนั้นเลยครีมสดนะคะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นนมนะคะนมสดครีมสดนะคะแล้วก็ให้ทานคู่กับขนมปังนะคะ
มีขนมปังอย่างนี้เมนูเด็กๆเอามาจิ้มจิ้มจิ้มกินทานได้อร่อยเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้ทำสำหรับเด็กเล็กๆ2 ขวบ3 ขวบอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาแล้วทานแบบของผู้ปกครองไม่ได้อาจจะทานหรือผู้สูงอายุอย่างเงี้ยนะคะทานเผ็ดไม่ได้อาจจะมาร่วมกันอาจจะ
อืม ครับ อ่า ทาน
ทานซุปนะ
อาหารอ่อนๆนะกินกับขนม่ปังนิ่มๆเบาๆที่อบเนยมาแล้ว
ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับส่วนนี้ก็เป็นซุปเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ซุปค่ะอันนี้จะเป็นซุปอันนี้เป็นซุปข้าวโพดอันนี้จะเป็นซุปเห็ดค่ะ
ซุป อันนี้ซุปเห็ดเห็ดอะไรครับพี่
เห็ดก็จะเป็นเห็ดออริจินะคะ
อ๋อฮะ
หรือเห็ด แชมปิญองนะคะแล้วแต่ว่ามันเราจะได้อะไรมานะคะ
ครับ
ก็จะเป็นมีทูน่าเหมือนกันทูน่าแต่วันนี้ไม่ได้โชว์ก็มีเป็นซุป3ซุปนะคะอันซุปเนี่ยทำเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
อย่าลืมนะซุปเสาร์อาทิตย์ส้มตำเสาร์อาทิตย์นะ
ค่ะ
ต้องบอกนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าเป็นวันครอบครัวที่หลายคนเนี่ยคือก็ต้องหยุดงานก็ต้องอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วก็พากันมาทานที่นี่ได้ไง
ค่ะนะคะ
นะครับและยังไม่รวมอีกที่นี่ยังมีพิซซ่า
ค่ะ ก็จะมีพิซซ่าค่ะ
หน้าอะไรครับนี่
อันนี้จะเป็นหน้าซีฟู้ดค่ะ
หน้าซีฟู้ด
อันนี้จะเป็นหน้าฮาวายเอียนค่ะ
ฮาวายเอียนมีกี่หน้าครับที่ร้าน
มีหลายหน้าค่ะจะมีซีฟู้ดฮาวายเอียนจะมี ไส้กรอกนะคะจะมีปูอัด
มีหน้าไส้กรอกด้วย ครับ
นะคะแล้วก็จะมี ซีฟู้ดทูน่า
มีหน้าให้อีก
ใช่ค่ะนะคะ
อันนี้ขนาดที่ทำนี่คือขนาด
ขนาด
เล็ก
อ
เล็กสุด
ันนี้ค่ะอันนี้เล็กอันนี้กลางค่ะ
ของเล็กสุดนี้ที่กี่บาทครับ
เล็กสุดเนี่ยจะเป็น79 บาทค่ะ
79 แล้วถ้าเป็นกลาง
กลางนี่ก็จะเป็น109 บาท
และถ้าใหญ่เลย
ใหญ่ก็169 บาทค่ะ
ถูกมากนะครับซึ่งเห็นว่าที่นี่มีแบบเป็นแพ็คเก็บให้ลูกค้าสั่งกลับบ้านได้ด้วย
ใส่ชีส ได้ค่ะถ้าเป็นถาดใหญ่ก็จะได้สองหน้าค่ะแบ่งสองหน้าได้ค่ะเป็นอาจจะเป็นทูน่าครึ่งหนึ่งเพราะมันถาดใหญ่ทำได้สอง
อ๋อถ้าถาดใหญ่ทำได้สองหน้าให้คุณเลยเลือกเอาเลย
ใช่ค่ะเพราะ ใช่ค่ะเพราะว่าถาดใหญ่ก็จะได้สองหน้าจะมีพื้นที่ในการที่จะแต่งหน้านะคะ
ครับ ได้เยอะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีน้ำของเราค่ะสูตรที่แนะนำ
เครื่องดื่มเยอะมากเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็นกีวีโซดานะคะ
กีวีโซดา
ทานกับสเต็กอันนี้จะเป็นสูตรมะนาว talumball มะนาว talumball ผสม
ผสมอะไรบ้างครับมันต้อง
อันนี้ก็จะเป็น
mix and match เยอะมากเลย
ค่ะจะเป็นมะนาวโซดาแล้วก็ใส่กับวิสกี้เพื่อจะทานกับ
กับสเต็กอีก
ใช่ค่ะ
กาวิสกี้
ใช่กันนิดนึงมันไม่ได้อะไรมันจะลองคุณต้นลองทานดูนะคะรสชาติมัน จะหอมนะคะหอม
คือเป็น มีแอลกอฮอล์นิดนึงไหมฮะ
มีค่ะ
โอเค ได้ถ้าแบบว่ากินไปสัก5 แก้วคงจะรู้สึกมึน
ก็ต้องทานแก้วเดียวแล้วก็ทานกับ
<laughs> กับสเต็ก
สเต็กนะคะก็แล้วแต่เลือก
และอีกนึงครับ
อันนี้ก็จะเป็นมะนาวโซดาธรรมดานะคะอันนี้ก็รสชาติค่ะสำหรับคุณผู้หญิงหรือใครที่ไม่ชอบเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ก็จะ
มะนาวโซดาธรรมดา ครับ
ใช้เป็นมะนาวโซดาแทนส่วนมากก็ถ้าทานจะทานกับสเต็ก
สเต็กนะครับ
มันจะเข้ากันพอดีค่ะ
เป๊ะเป๊ะ
หรือจะทานเป็นอย่างอื่นก็ได้จะมีลำไยมีเก๊กฮวยมีโอเลี้ยงมีน้ำบ๊วยมีน้ำกระเจี๊ยบนะคะแล้วก็
มีให้เลือกเยอะจังเลย
มีค่ะก็จะมีน้ำสตรอเบอรี่
โอ้
น้ำองุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะตามเมนูก็
เยอะมาก
สั่งทานกันได้เพราะว่าเราไม่ได้ทำเยอะ
ครับ
ก็พอสั่งมา
อันนี้ไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่ามันเยอะเลยครับพี่เต่าเยอะมากอย่างที่มาถึงปุ๊บพี่เต่ายกน้ำเก๊กฮวยมาเสิร์ฟผมบอกเลยว่าหวานจี๊ดจับใจจริงๆอร่อยอ่ะไม่จืดไม่จางแบบว่าพอดีพอดีเลยอ่ะต้องมาลองทานน้ำเก๊กฮวยที่นี่ด้วย
ก็เก๊กฮวยเราจะใช้เก๊กฮวยแบบของเมืองจีนอย่างดีเลยอะค่ะ
พูดถึงในส่วนของที่ตั้งร้านกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวคนจะมาไม่รู้จักว่าตั้งอยู่ตรงไหนครับพี่
ก็ตั้งอยู่สายจะไปทวัดบุรีนะคะเส้น ผ่ากลางเมืองนะคะจากตัวเมืองร้อยเอ็ดนะคะออกไปยโสธรนะเส้นนี้เลยค่ะเส้นหลักนะคะไปยโสธรผ่านอำเภอธวัชบุรีค่ะเลยสี่แยกบายพาสมาประมาณสักกิโลครึ่งนะคะประมาณเลยปั๊มปตทมาหน่อยนะคะ
ครับ
ถ้า อยู่ฝั่งเดียวกับปั๊มปตทนะคะติดกับโรงเรียนประตูชัยค่ะ
ติดโรงเรียนบ้านประตูชัยเลยนะครับ จะเห็นป้ายแบบว่าก๋วยเตี๋ยว talumball เลยอ๋อนะฮะพื้นที่กว้างๆนี่คุณแบบว่าพยายามสังเกตนิดนึงไม่ได้หายากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะที่นี่ก็จะเปิด10 โมงถึง5 โมงเย็นนะคะแล้วก็จะปิดทุกวันพุธนะคะแล้วก็จาก5 โมงเย็น6 โมงเย็นเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารของเราเนี่ยจะทำเหมือนกับครบวงจรนะคะ
ครับ
พอตอนกลางคืนพอสัก2 ทุ่มก็จะเป็นเปิดร้านอาหารก็เป็นอาหารตามสั่งนะคะมีอาหารมีดนตรีมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นเวทีข้างหลังนะคะจะมีนักร้องมีอะไรให้ฟังแบบจิบเบียร์ทานอาหารได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ โอ้โห ครบเลย
คือทานเช้าเสร็จแล้วเดี๋ยว จะตอนเย็นก็จะมีอีกผัดหนึ่ง
อ่ะกลับมาใหม่อะไรอย่างนี้
ค่ะค่ะไม่ทานเช้าก็มาทานเย็นได้อะไรประมาณนี้นะคะ
ครับแต่ถ้าใครนี่ไม่รู้จักเส้นทางที่จะมาหรือว่าอาจจะอยากถามเมนูวันนี้มีสเต็กเนื้อบ้างไหมมีอะไรบ้างไหมนี่นะครับพี่เต่าบอกเบอร์โทรเลยครับ
ค่ะโทรถาม อ๋อค่ะก็094ค่ะ559 5847นะคะ โทรมาถามก่อนสั่งก่อนบางคนเนี่ยอาจจะเร่งรีบนะคะเวลามาทานเนี่ยอาจจะ
ครับ
เวลามันน้อยเวลาเพราะว่าถ้าเป็นสเต็กเนี่ยเราจะใช้เวลานานประมาณสัก20 นาทีได้ในการเตรียมนะคะ
ครับ
อาจจะนานนิดนึงนะคะบางทีมาแล้วอาจจะบอกเอ้ย รอนานไม่ได้ทานก็โทรมาบอกก่อนนะคะว่าวันนี้จะมาทานสเต็กนะมีสเต็กอะไรมั่ง
ครับ
เราก็จะได้จัดเตรียมรอแล้วถึงเวลาเราก็จะได้ปรุงไว้เลยหรืออยากทานพิซซ่าอย่างเงี้ยทานหน้าอะไรมั่งก็โทรถามแล้วบอกเราก็จะเตรียมไว้ถึงเวลาปุ๊บเราอบเลยค่ะ
อืม ครับ
อบแล้วก็จะทานร้อนๆนะคะเราจะเตรียมหน้าท็อปปิ้งไว้ให้ค่ะ
อ่า ใช่แล้วนะครับเบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างนี้แล้วนะครับยังไงก็สามารถที่จะติดต่อพี่เต่าได้เลยส่งท้ายกันดีกว่าครับให้พี่เต่าเนี่ยฝากอะไรกับร้านก๋วยเตี๋ยว
นะคะ ค่ะ ค่ะ
talumball กับทางรายการต้นเครื่องช่อง20เคเบิลทีวีเสียงไทยแลนด์หน่อยครับ
ค่ะก็ฝาก พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะว่าถ้า อยากทานอาหารเพื่อสุขภาพหรือว่าอยากทานอาหารอร่อยๆวันสุดสัปดาห์ของครอบครัวนะคะก็ขอเชิญที่ร้านได้นะคะ
นะฮะก็มากันได้ในทุกวันเว้นวันพุธคือวันหยุดของร้านนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เต่ามากนะครับที่ให้โอกาสในการต้นเครื่องนะฮะเข้ามาบุกตะลุยกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยว talumball ความอร่อยวันนี้เต็มโต๊ะแบบนี้จะทานเผื่อทุกคนละกันส่วนความอร่อยเทปหน้าเนี่ยนะฮะคุณต้องตามมาต่อครับที่ช่อง 20 เคเบิลทีวีเสียงไทยแลนด์กับรายการต้นเครื่องวันนี้พี่เต่ากับต้นลาแล้วนะครับสวัสดีครับ